สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมมา
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
ครูพูดเสร็จยังฮะ
That's me.
เสร็จแล้วนะ โอเค อยู่กับเกมครูบาวดี้นะ สตาร์ทครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันครับ รอโหลดแป๊บนึง มา เริ่มกัน เกมนี้สามารถโหลดได้ในมือถือนะครับ เอ๊ะช้าจัง เร็วๆสิ
Oh,
กว่าจะเสร็จครับ
hi. Welcome to my schoolhouse.
พูดเสร็จยังครู มา โอ๊ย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 โอเค เล่นได้อยู่ครับ แล้วก็
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
อันนี้ก็คือบวกเลขนะครับ
Answer the three questions correctly and you good one.
1 บวก 6ได้เท่าไหร่ 7 สิครับ
Problem 2. 2
7 ลบ 7 นะ
minus 9
7 ลบ 7ใช่ไหมใช่ไหมครับ
equals...
โอเค
You got it. Problem 3.
อันนี้ได้3ครับ
Great job.
แล้วก็ออกไปรับรางวัลครูให้ครับ
That's right. You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter. You need to collect 2 notebooks before you can use these doors.
เราไม่ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ มาทำตรงนี้นะและมันก็จะ
Problem 1. Good one. Problem 2. 7. Great job.
เนี่ยครับ ข้อนี้แหละ
That's right.
ลืมแล้วว่ามันตอบอะไรอะ
Problem 3. Plus times
มันตอบอะไรเนี่ย
equals
โอ้ ตอบอะไรเนี่ย ข้อนี้ท่านชม 42 หรือ จบแล้ว ตกใจหมด โอ้ย ตกใจหมดเลยโอ้
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้